เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตคนเรานี้บางครั้งก็น่าแปลก เราทุ่มเทแรงกาย เราถวายหัวใจให้กับงาน ตื่นแต่เช้ามืด กลับค่ำมืด ทำงานจนตัวเป็นเกลียว แต่เหตุใดทรัพย์สินเงินทองถึงยังไม่หลั่งไหลมาเทมาดังใจหวัง บางคนขยันแทบตาย แต่ยังพายเรือวนอยู่ในอ่าง ส่วนบางคนดูเหมือนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เรื่องนี้มันมีที่มา มีที่ไป และมีเหตุปัจจัยทางธรรมที่เราอาจมองข้ามไป การขยันนั้นเป็นเรื่องดี แต่ความขยันเพียงอย่างเดียว อาจไม่ใช่กุญแจดอกเดียวที่ไขสู่ความมั่งคั่ง เปรียบเสมือนคนตักน้ำด้วยตะกร้า ต่อให้ขยันวิ่งไปที่บ่อน้ำวันละร้อยรอบ น้ำก็เหลือติดก้นตะกร้าเพียงน้อยนิด เพราะอะไร เพราะภาชนะหรือบุญรองรับมันรั่วไหล หรืออาจจะยังสร้างมาไม่พอดีกับหยาดเหงื่อที่ลงไป หากโยมรู้สึกว่าขยันแล้วแต่ยังไม่รวย สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การเพิ่มชั่วโมงทำงานจนร่างพัง แต่คือการหยุดเพื่อสำรวจจิตและปรับทิศทางของกรรม อย่างแรกลองดูว่าเราขยันแบบสัมมาอาชีวะหรือไม่ งานที่ทำนั้นเบียดเบียนใครไหม เบียดเบียนตนเองจนใจเป็นทุกข์หรือเปล่า เพราะความรวยที่ปราศจากความสุข ในทางธรรมท่านไม่ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ อย่างที่สองคือการเปิดทางบุญ บางคนมีอดีตกรรมที่เคยตระหนี่หรือชอบขัดขวางทางมาแห่งลาภของผู้อื่น วิธีแก้คือการเริ่มให้ในขณะที่เรายังไม่มี ไม่ต้องให้ด้วยเงินทองมหาศาล แต่เริ่มให้ทานด้วยรอยยิ้ม ให้ปัญญา หรือให้อภัย การให้คือการขยายใจให้กว้าง เพื่อรอรับกระแสแห่งโชคลาภที่จะตามมา อย่างที่สามคือการใช้อิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วน ไม่ใช่แค่ขยันอย่างเดียว แต่ต้องมีความรักในงานหรือฉันทะ มีความเอาใจใส่หรือจิตตะ และที่สำคัญที่สุดคือวิมังสาหรือการใช้ปัญญาไตร่ตรอง ดูว่าจุดไหนรั่ว จุดไหนที่ต้องปรับปรุง ขยันให้ถูกที่ ขยันให้ถูกเวลา และขยันด้วยใจที่สงบ จำไว้ว่า ความรวยไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่ความพอดีและความอิ่มใจ เมื่อเราปรับเหตุให้ตรง ผลคือความมั่งคั่งย่อมตามมาตามธรรมดาของโลก ขอให้โยมอดทน รักษาศีล และใช้ปัญญานำทางความขยัน แล้ววันหนึ่ง ดอกผลแห่งความเพียรจะเบ่งบานให้โยมได้ชื่นชมอย่างแน่นอน มองลึกลงไปอีกนะมหาบพิตร บางครั้งความขยันของเรา มันเป็นความขยันที่ประกอบไปด้วยความโลภมากกว่าความเพียร เมื่อใดที่เราทำงานด้วยความอยากจะได้ ใจมันจะร้อน เมื่อใจร้อน ปัญญาก็จะมืดบอด เหมือนเราพยายามวิ่งหาเงิน แต่เงินกลับมีปีกบินหนีเราไปเรื่อยๆ เพราะแรงผลักจากความอยากมันสร้างกำแพงกั้นโชคลาภเอาไว้ สิ่งที่ต้องเติมเข้าไปในความขยัน คือความนิ่ง คนเราจะรวยได้ ใจต้องมีกำลัง กำลังที่ว่านี้คือสมาธิ เมื่อใจนิ่ง เราจะเห็นช่องทางที่คนอื่นมองไม่เห็น เราจะเห็นโอกาสในวิกฤต และเราจะมีจังหวะชีวิตที่ถูกต้อง คนที่ขยันแบบลนลาน มักจะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แต่คนที่ขยันแบบมีสติ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเนื้อเป็นหนัง อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือ ความกตัญญู บ่อยครั้งที่ทางเดินของเงินทองถูกปิดกั้น เพราะเราลืมรากเหง้า ลืมผู้มีพระคุณ ลองกลับไปดูแลพระอรหันต์ในบ้าน คือพ่อแม่ให้ดี หรือขอบคุณผู้ที่เคยเกื้อหนุนเรา แรงกตัญญูนี้เอง จะเป็นพลังงานที่ดึงดูดกัลยาณมิตร และโอกาสดีๆเข้ามาหาเราอย่างปาฏิหาริย์ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงวิ่งไล่ตามจนหอบ สุดท้าย อย่าลืมเรื่องการเก็บรักษา ตามหลักธรรมเรื่องโภควิภารสี่ท่านให้แบ่งทรัพย์ที่หามาได้เป็นส่วนๆ ไม่ใช่หามาได้ร้อยใช้ร้อยห้าสิบ ความขยันจะสูญเปล่า ถ้าเราไม่มีสัจจะกับการใช้เงิน การรู้จักประมาณในการบริโภค คือการสร้างเขื่อนกั้นน้ำเพื่อให้ความขยันของเราไม่สูญสลายไปกับกระแสกิเลสรอบตัว ขอให้โยมลองสำรวจดูว่า วันนี้เราขยันด้วยใจที่หนักแน่น หรือขยันด้วยใจที่ว้าวุ่น หากปรับใจให้สมดุลได้ ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ย่อมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมมือ ลองสดับฟังดูเถิด เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความขยันอย่างเดียวไม่พอ เราต้องมารู้จักวิธีแก้กรรมจากการงาน และการใช้พระคาถาแห่งสติ เพื่อเปิดประตูทรัพย์ให้กว้างขึ้น การแก้กรรมที่ขยันแต่ไม่รวย ไม่ใช่การไปสะเดาะเคราะห์ที่ไหน แต่คือการขอขมาต่อพระแม่โพสพและเจ้าที่เจ้าทางในเนื้องาน หมายถึงอะไร หมายถึงการกลับไปกราบขอโทษงานที่เราเคยตำหนิ เคยบ่นว่าเหนื่อย เคยทำแบบทิ้งทิ้งขว้างขว้าง งานคือที่มาของเงิน หากเราดูหมิ่นงาน เงินย่อมไม่อยากมาอยู่กับเรา ให้เปลี่ยนใจใหม่ รักงานที่ทำเหมือนรักลูก ขอบคุณทุกหยาดเหงื่อ แล้วพลังงานรอบตัวจะเปลี่ยนไป จากงานที่เข็นไม่ขึ้น จะกลายเป็นงานที่เกื้อหนุนเรา ส่วนพระคาถาที่อาตมาจะมอบให้ ไม่ใช่คาถาที่ท่องเพื่อรอโชคลาภลอยมา แต่เป็นคาถาหัวใจเศรษฐีที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ คือ อุ อา กะ สะ อุ คือความถึงพร้อมด้วยความขยัน ขยันแบบมีเป้าหมาย ไม่ใช่ขยันแบบตาบอด อา คือการรู้จักรักษาทรัพย์ รักษาความดี และรักษาความเชื่อมั่นที่คนอื่นมีให้เรา กะ คือมีเพื่อนดี มีหุ้นส่วนดี คบคนที่จะพากันไปสู่ทางเจริญ ไม่ใช่ชวนกันไปอบายมุข สะ คือการใช้ชีวิตให้สมดุล ไม่ตึงจนขาด ไม่หย่อนจนจมกองหนี้ ทุกครั้งที่เริ่มงาน ให้หายใจเข้าลึกๆ ท่องในใจว่า สัมมาอรหัง เพื่อดึงสติให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจสว่าง ปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิด วิธีการหาเงินที่ง่ายและได้ผลมากกว่าเดิม ก็จะผุดขึ้นมาในใจเอง จงจำไว้ อย่าทำงานเพื่อหาเงินอย่างเดียว แต่จงทำงานเพื่อสร้างคุณค่า เมื่อคุณค่าในตัวโยมมีมากขึ้น โลกจะหมุนเงินทองมาให้โยมเอง โดยที่โยมไม่ต้องออกแรงวิ่งไล่ตามจนเหนื่อยยากอีกต่อไป ขออนุโมทนา ขอให้โยมเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ